สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่องอยู่ไม่ติดบ้านนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปซื้อของในซูเปอร์มาทำเกี๊ยวกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าซื้ออะไรบ้าง ดูเนื้อหมูดิ สดๆเลย เขาผ่ากันตรงนี้เลย คนเยอะจังเลย ราคาก็พอๆกับที่เราไปซื้อตลาดสดนะ แม่สามีก็เลยชอบมาซื้อที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตมากกว่า ซื้อหมูนะคะ เพราะว่าเอาไปทำไส้เกี๊ยว ตามแม่สามีไปนะ ไม่รู้ว่าซื้ออะไรบ้าง อันนี้มันหยิบชิมได้นะทุกคน นี่ ลูกก็คือได้แล้ว ก่อนอื่นก็ต้องไปหยิบถุงพลาสติกเนาะเพื่อจะมาใส่ แผ่นเกี๊ยวนะคะ นี่เยอะมากเลยมีหลายแบบเลยเห็นไหม ซื้อแผ่นเกี๊ยวเสร็จแล้วก็มาซื้อขนมให้หลาน
我说买这个，他说这个不要了，
โอ้
不要了，你拿吃。
ซื้อขนมให้หลานนะคะ กรอบมาก ต้องไปจัดฟันรอบสองมาเนี่ย ฟันแทบหลุด ไปซื้อของต่อไป วัตถุดิบต่อไปในการทำนะคะ เมื่อกี้ซื้อเนื้อหมูแล้วก็เกี๊ยวละ ซื้ออะไรอีก อันนี้เป็นของอัดแข็ง ของแช่แข็ง ก็จะมีป้ายบอกเนาะแล้วก็ราคาแต่ว่า no English นะคะ
哎，
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกี๊ยวนะ ซื้อเพราะความอยากกินบัวลอยล้วนๆ <laughs> ลูกบอกว่าอยากกินผลไม้เนี่ยเดี๋ยวคุณย่าจัดให้นี่ ตามใจหลานสุดๆ ของเยอะเกินต้องใช้ตะกร้า อี
拿个袋子，这是包饺子的，包饺子的韭菜。那红糖没有了，我买点红糖。我们奶奶随时袋子都有。
ซื้อน้ำตาลอ้อยนะคะ
红糖要这样的，是原糖，这是红的，这样的红砂糖不行，来，
น้ำอ้อย อืม
这种是红砂糖嘞，这种红砂糖不行，只要这样的原糖，还有又有营养又甜，这个是经过过滤了的，
อ๋อ
加工了的，这个就没得。这还有点新鲜啊！
เล็กมากเลยอะลำไย
还有点新鲜。
ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ กลับไปทำเกี๊ยวกันต่อที่บ้านเนาะไปดูกันว่าเขาทำเกี๊ยวแบบไหน
等一下啊，
ชอบห่อเกี๊ยวนะ แต่ว่าทำไส้ไม่เป็น
等一下啊。
<laughs> ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่ย่าทำอะไรนะคะ
这个搞屋里，你看你怎么搞啊？
好的。
บ้านอื่นอาจจะใส่ผักหลายอย่างแต่เราใส่แค่กุ้ยช่ายนะ
那个海水，把这个烧了，有那个再把这个后座有点瘦，是有点肥的话，我还选了的。
เอาเนื้อหมูที่ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อที่เราจะนำไปใส่เครื่องปั่น เพราะว่ามันไม่มีหมูบดนะ ก็ต้องปั่นเอง
这个样子可以了啊，
อ๋อเสร็จ
对，这个样子可以了。
ต้องเอาหมูมาบดเองนะคะ เพราะที่จีนเขาไม่มีแบบหมูแผ่นหมูสไลด์หมูบดอะไรเงี้ย มีแต่หมูชิ้นกลับไปทำเองที่บ้านกุ้ยช่าย放韭菜，然后还要放什么？
放盐，放酱，酱油，十三鲜。
เสร็จเรียบร้อยก็เอากุ้ยช่ายที่หั่นนะคะ ไปใส่ไว้กับเนื้อหมู นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยเนาะ ซอยๆๆแล้วก็เอากระเทียมใส่นิดนึงให้มันหอมเนาะนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงอย่างอื่นด้วย ซึ่งไอ้สองขวดนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมถาม แล้วก็ใส่เกลือเนาะเหมือนที่แม่สามีบอก ใส่เกลือเข้าไป แล้วก็ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ผงนัว แล้วก็ใส่ผงเครื่องหอม ใส่แล้วจะแบบหอมมาก ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นผงพริกไทยนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันหมู ซื้อหมูมาแล้วก็ทอดเองอะเนาะ แล้วก็เอาน้ำมันอะเก็บไว้เนาะ เสร็จแล้วก็ผสมทุกสิ่งทุกอย่างที่ใส่เข้าไปเข้าให้มันเข้ากัน ผสมผสมนะคะ พอผสมจนเริ่มได้ที่แล้วเนี่ยก็ใส่ไข่1ฟองเนาะเพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาใส่อันนี้ไว้พักสักประมาณ 30 นาทีเนาะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ หลังจากครบ 30 นาทีก็นำออกมานะคะ เริ่มปั้นกันเลยจ้า นี่ปั้นเกี๊ยว แม่สามีบอกว่าปั้นยังไงก็ปั้นไปเถอะลูก เพราะว่ากินในบ้านไม่ได้ขายเนาะ ปั้นยังไงก็ได้แค่ไม่ให้ไส้มันทะลุออกมาก็พอ 你还这样那样？ <laughs> 哎，你给我拿这个哦，好不好？
哦。
นี่เห็นไหมมาม่าก็ทำ
金豆吃水饺，他又不吃煮的，他要吃蒸的。
他说煮不好吃。哎。
我说他这个人真是那个，他要吃蒸的。我说你吃一盘蒸的，我要煮好多了。我说你完全是浪费我的。
<laughs>
<laughs>
นี่ เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จเราจะเอาไปนึ่งแล้วก็ต้มก็แล้วแต่เราเนาะ
是啊。
嗯，是啊。
啊，烫烫，
哇！
放这里啊，冷啊，
等一下再吃哦。
等会儿再吃啊。嗯。
น้ำส้มสายชูหมดเดี๋ยวต้องบอกให้สามีซื้อน้ำส้มสายชูมา โอเค ขอไปทำเกี๊ยวก่อนนะ เดี๋ยวมาให้ดูตอนทำเสร็จนะคะ น่าจะอีกนานอยู่ วันนี้การทำเกี๊ยวก็เสร็จลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย